วันนี้จะมาคุยถึงเต่า ตามรางหรือ เต่า ตัดตามรางนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เต่าเนี่ยมาชุดหนึ่งของเขาก็จะมีตัวสายแก๊สมา สำหรับต่อเข้าตัดแก๊ส นะครับ ก็จะมี ตัวปรับความเร็ว นะครับ อย่างนี้คือวิ่ง เดินหน้าถอยหลังได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับความเร็ว ให้เร็วขึ้นหรือช้า แล้วแต่จะไปควบคู่กับ ตัวแก๊สหรือว่าตัว พลาสมาที่จะใช้ คู่กันนะครับ หยุดเดินหน้า นะครับ นี่ นะครับเป็นชุดแก๊ส จะมีรางไป1เส้นนะครับ รางก็จะยาว 1.8 เมตร ที่ไปกับตัวเครื่องนะครับ ก็แล้วแต่จะซื้อ เพิ่มหรือไม่เพิ่ม นะครับ ซื้อเพิ่ม ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่าวิธีการ ของเต่าเนี่ยที่มาเป็นชุดเนี่ย นะครับ ก็จะมาดูว่าเราจะเปลี่ยนหัวการจับนะครับ จากตัวนั้นถอดออกนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้ ซึ่ง เราก็จะเปลี่ยนหัวต้องเปลี่ยนตัวจับด้วยนะครับ ไปใช้กับพลาสมา หัวจับตัวนี้ก็จะใช้ได้หมดทั้ง พลาสมา ทั้งหัวติ๊ก หัวมิกได้หมดนะครับ ใช้กับ ติ๊กก็เปลี่ยนหัวติ๊กลงไปจับนะครับ แล้วก็เชื่อม นะครับ ถ้าเป็นพลาสมาก็ใช้พลาสมา ใช้เครื่องพลาสมาตัด ถ้าเป็นมิกก็ใช้หัวมิก เข้ามาจับนะครับ ก็แล้วแต่ปรับความสูงต่ำได้หมดนะครับ ปรับสูงต่ำ ได้นะครับเนี่ย ปรับสูงต่ำขึ้นลง นะครับ ตัวนี้ ใช้ได้หมดนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าจะใช้เปลี่ยนหัว นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เดิน เหมือนกันนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนหัวเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนรางถ้าซื้อเพิ่มก็ไปเพิ่ม มันก็จะต่อกัน เพราะหัวท้ายนี่จะล็อกกัน หัวจะเป็นแบบนี้ ท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเอามาต่อกันได้เลยนะครับ เมตร 80ถ้าต่อลงไปก็จะเป็น3 เมตร 60ซึ่งเอามาต่อกันได้เลย นะครับ ก็จะดูรูปทรง เห็นไหมครับ ก็แล้วแต่ที่จะเลือกการใช้งาน นะครับ เรามีหลายรูปแบบ แล้วแต่จะเลือกการใช้งานของแต่ละรูปแบบ โอเคครับผมสวัสดีครับ